สวัสดีครับ วันนี้กับช่องปลาทูหูอีกแล้วนะครับ วันนี้ทูจะมา ทำกิจกรรมที่ว่า ศิลปะ เมล็ดข้าวนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้คือสีผสมอาหาร กาวเมล็ดข้าวแล้วก็ไม้จิ้มฟันแล้วก็ชอล์กแล้วก็ถุงนะคะ อันที่ขาดไม่ได้เลยครับ คือภาพนะครับ นี่ครับภาพ อันนี้จะเป็นแบบปริ้นมานะครับ หรือไม่ เพื่อนๆอาจจะวาดก็ได้นะครับ แล้วตัวมดเราจะเป็นสีส้มนะครับ แล้ว ขั้วเราจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วก็ สตรอเบอรี่เราจะเป็นสีแดงนะครับ ตอนนี้เราจะลองมาทำตัวมดกันนะครับ เราจะตักเยอะหน่อยหนึ่งนะครับ 5 ช้อนนะครับ ตัก ตัวมดจะเป็นใช้เป็นสีส้มนะครับ ชืบตักเข้าไปก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วเราต้องใส่สีผสมอาหารเข้าไปด้วยนะครับใส่นิดนึงนะครับ ถ้ามันอ่อนเกินก็ใส่อีกหน่อยก็ได้นะครับ ใส่ผงก็โอเค แล้วเราก็ปิดถุงนะครับ ปิดถุงให้แน่นๆเลยนะครับ เสร็จแล้วก็เขย่านะครับ ตอนนี้เราก็เขย่าเสร็จแล้วนะครับเอามาทำสีอื่นกันต่อนะครับ ชิบ แล้วเราก็ตักข้าวใส่เหมือนเดิมนะครับ ชิบ เราจะมาทำสตรอเบอรี่กันนะครับของสตรอเบอรี่ที่มดถือนะครับ คือสีแดงนะครับตัก2ช้อนพอนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผงครับไม่ต้องเยอะเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับสีแดง ตอนนี้เราก็เทเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ปิดถุงให้แน่นด้วยนะครับ นี่ครับแล้วก็เขย่าต่อเลยครับ ชุบชุบชุบ เรามาทำสีเขียวกันนะครับสีเขียวคือของก้างของสตรอเบอรี่นะครับ ถุงสีเขียวเราใส่แค่1ช้อนพอแล้วนะครับเพราะมันมีนิดเดียวครับสีเขียว1ช้อนนะครับ ชึบ ใส่ วี่เอ้ยนิดนึงค่ะ แล้วเราก็ใส่สีเขียวไปเลยนะครับ ใส่ ลงไปเลย โอเค แล้วก็ปิดถุงนะครับ ชึบ นี่ครับ แล้วก็เขย่านะครับ ต่อไปเราได้ให้เวลาวางเม็ดข้าวแล้วครับ เมื่อกี้เราต่อเติมให้ภาพมันสวยงามตามจินตนาการเพื่อนๆนะครับ ก่อนแรกเราเอากาวนะครับ บีบไปไม่ต้องเยอะนะครับ บีบไปไม่ต้องเยอะเลยนะครับ บีบลงไปนะครับ พอบีบเสร็จแล้วเราก็เอาเม็ดข้าวสีดำมาวางก่อนนะครับ แล้วเราค่อยเอาสี เม็ดสีมาวางนะครับ เราต้องใช้ไม้จิ้มฟันช่วยด้วยนะครับ เพราะมันอาจจะ ยากหน่อยนึงครับ นี่ครับ แล้วเราทำเม็ดต่อไปกันนะคะ ถ้ากำเหลืออยู่แล้วก็ติดไปเลยนะครับ ตอนนี้เราจะทำขอบรูปภาพก่อนนะครับ พอถ้าเรา เอาเม็ดข้าวสีเนี่ยไปวางใส่ก่อนนะครับ มันก็จะมองไม่เห็นนะครับ ถ้าเราลงที่หลังนะครับ เราก็จะมองไม่เห็น สีดำนี่นะครับ ขอบนี้เราใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ ขอบที่เราทำอยู่ครับ อึ๊บ ตอนนี้ ภาพของเราก็จะใกล้เสร็จแล้วนะคะ แต่มันใช้เวลานานหน่อยนึงนะคะ นี่ครับมันจะใกล้เสร็จแล้ว คือวิธีง่ายๆ คือเราแค่เอาไม้จิ้มฟันแล้วก็ไปจิ้มอันนี้นะครับ แล้วมันก็จะติดแล้ว พอมันมีกาวใช่ไหมครับ แล้วก็วางลงไปครับ มันจะติดกาวนะครับ คน นี่ นี้เราก็วางตรงขอบๆเลยนะคะ ตอนแรกเราก็จะมาทำวางอันนี้กันต่อนะครับ เราทำขั้วสตรอเบอรี่นะครับ ตอนแรกเราใช้สีเขียวนะครับ เราไม่ต้องใช้เยอะนะครับ เราต้องจับทีละน้อยนะคะ ครับ ต้องเอาทีละน้อยนะครับ เขี่ยเขี่ยได้เขี่ยได้เขี่ยได้ เขี่ย หน่อยนึง ตอนนี้เราจะลองจะทำหูมันนะครับ หูมันเราจะใช้เป็นสองชิ้นนะครับ นี่ครับ มาติดอีกอันนึง นี่ ก็หูข้างนี้เสร็จแล้วนะครับ เอฟยังไม่เสร็จครับ เสร็จแล้วครับเราไปหูข้างต่อไปของมันกันครับ นี้เราก็ทำส่วนขาของมดแล้วนะครับ เราก็ใส่กาวแล้วเราก็เอาเม็ดข้าวมาเรียงๆนะครับ แล้วเรามาทำส่วน ตูดมันนะครับ นี้เราก็ทำทุกอย่างในนี้หมดแล้วค่ะเดี๋ยวก้อนเมฆที่เราก็ทำนะครับ คือ เราจะใช้เป็นสีขาวนะครับ สีขาวเราต้องใช้ข้าวเหนียวนะคะเพราะข้าวเหนียวหมดขาวแต่ข้าวอ่ะเราทำไม่ได้เพราะมันใสครับเราต้องเอาใช้ข้าวเหนียวนะครับ นี่ครับข้าวเหนียว นี้เราก็ทำ ศิลปะ เมล็ดข้าวเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับผลงานของเรา และเราต้องรอกาวให้มันแห้งนะครับ ตอนนี้ทูต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายลืมกดไลค์กด subscribe ทูด้วยนะคะบ๊ายบาย